อัปเดตการเที่ยวพม่านะคะ หลังพม่าเปิดประเทศ 1 กันยา 2565 นะคะ ต้องเตรียมตัวยังไงบ้างนะคะ เมื่อมาพม่าสำหรับขั้นตอนและการเตรียมตัวการท่องเที่ยวพม่านะคะ คนไทยนะคะ กรณีไปเที่ยวนะคะ อยู่ได้ไม่เกิน 14 วัน ไม่ต้องขอวีซ่านะคะ สามารถไปได้เลย แต่คุณจะต้องมีหลักฐานการฉีดวัคซีนครบโดสนะคะ กรณีที่ไม่มีหลักฐานการฉีดวัคซีนครบโดสหรือว่าไม่ได้ฉีดวัคซีนนะคะ ก็ต้องตรวจ RT-PCR ก่อนนะคะ และการเตรียมตัวเดินทางนั้นนะคะ สิ่งสำคัญที่จะต้องนำไปมี 3 อย่างด้วยกันนะคะ ในวันเดินทางนะคะ คุณจะต้องปริ้นเป็นเอกสารนะคะ ก็คือ 1. ตั๋วเครื่องบินไปกลับนะคะ เนื่องจากว่าคนไทยไปไม่ต้องขอวีซ่าอยู่ได้ไม่เกิน 14 วัน ฉะนั้นจะต้องมีตั๋วกลับด้วยนะคะ 2 นะคะ หลักฐานการฉีดวัคซีนค่ะ สามารถนะคะดาวน์โหลดแล้วก็ปริ้นออกมาจากแอปหมอพร้อมได้เลยนะคะ เพราะว่าในนั้นจะมีทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษนะคะ แล้วก็บ่งบอกด้วยว่าเรานะคะได้รับการฉีดวัคซีนอะไรบ้างนะคะ 3 นะคะ หลักฐานการทำประกันการเดินทางนะคะสำหรับประกันการเดินทางนี้นะคะ จะต้องทำจากบริษัทพม่าเท่านั้นนะคะสำหรับบนเครื่องนะคะ เรานะคะจะได้รับเอกสารจากเจ้าหน้าที่สายการบินนะคะ ทั้งหมด 3 อย่างด้วยกันนะคะ ใบแรกนี้นะคะ ใบ Health Declare Card นะคะ ซึ่งเป็นเอกสาร A4 แบบนี้นะคะ และใบที่ 2 เป็นโควิด -19 Rapid Test นะคะ จะเป็นแบบฟอร์มลักษณะแบบนี้นะคะ เราก็กรอกให้เรียบร้อย และอย่างที่ 3 ก็คือใบ Immigration หรือว่าใบตมนะคะ ใบเข้าออกเมืองนะคะ ของพม่ากรอกข้อมูลให้ครบถ้วนนะคะ เวลาที่เราลงเครื่องนะคะ ผ่านตมก็จะได้รวดเร็วนะคะ การเดินทางเที่ยวพม่านะคะณตอนนี้ตั้งแต่วันที่ 1 กันยาเป็นต้นไปเนี่ย เมื่อไปถึงที่สนามบิน รับกระเป๋าเรียบร้อยแล้วก็จะต้องตรวจ ATK ค่ะ และ Rapid Test นะคะค่าใช้จ่ายตรงนี้นะคะก็ 15,000 จาตนับคิดเป็นเงินไทยก็ไม่เกิน 300 บาทนะคะ ขึ้นอยู่กับอัตราแลกเปลี่ยนเงินณตอนนี้ 1 บาทไทยก็เฉลี่ยโดยประมาณ 59 จาตได้นะคะ เจ้าหน้าที่ก็จะให้ใบเสร็จรับเงินนะคะ 15,000 จาตแบบนี้นะคะ แล้วก็จะแจ้งเราว่าให้ไปตรวจที่บูธไหนนะคะเคาน์เตอร์ไหนนะคะ ใช้เวลาตรวจไม่นาน จากนั้นนะคะเราก็ออกไปตรงทาง Exit B นะคะ ต้องไปรอเขาเรียกชื่อนะคะ เจ้าหน้าที่ก็จะเรียกชื่อเราโดยที่เราจะต้องนำพาสปอร์ตไปนะคะ เพื่อตรวจสอบว่าถูกต้องตามใบตรวจนี้ไหม ผลการตรวจที่เป็น negative นะคะ ที่สำคัญเลยก็คือว่าจะต้องมีคำว่า negative อันนี้ด้วยนะคะ เจ้าหน้าที่นะคะจะต้องสแตมป์ negative ให้เราเราถึงจะออกไปได้ เพราะว่าหลังจากที่เรารับใบนี้แล้วเดินออกไปด้านนอก ก่อนที่จะไปขึ้นรถออกนอกสนามบินเนี่ยนะคะ จะมีเจ้าหน้าที่ตรวจอีกครั้งหนึ่งนะคะ ถ้าหากว่าไม่มีใบนี้แล้วไม่มีคำว่า negative เขาจะไม่ให้เราออกไปนะ จากนั้นก็ไปเที่ยวได้แบบสบายเลย
ช่องอาหมวยพาเที่ยวขอเวลาเดี๋ยวเดียว กดถูกใจหรือกดไลค์แล้วก็กด Subscribe หรือกดติดตาม กดกระดิ่งไว้นะคะ เวลามีคลิปใหม่ๆ จะแจ้งเตือนนะคะ